สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 126 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 126 กันนะคะ วันนี้นะคะท่านหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 19 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ วัดระฆังค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะท่าน หมายเลข1นะคะ วันนี้นะคะท่านมี QR code นะคะ สามารถสแกนได้นะคะท่าน เดี๋ยวหนูให้ชมตัวอย่างกันนะคะ ขออนุญาตนะคะท่าน ท่านใดศรัทธาวันนี้ให้ทันนะคะ มี QR code นะคะ ท่านสามารถสแกนเข้าไปได้เลยของท่าน แล้วก็ท่านจะเจอข้อมูลนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เนื้อผงของท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นค่ะ มี QR code นะคะ ท่านสามารถสแกนได้เลยนะคะ เป็นข้อมูลของพระเครื่องรายการนั้นๆค่ะ หรือจะเป็นรายการที่3นะคะท่าน เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะนะท่าน มี QR code สแกนได้เลยนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ท่านได้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ ท่านสามารถสแกน QR code ได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ วันนี้นะคะท่านไม่พลาดนะคะ พอท่านสแกน QR code นะคะ ข้อมูลพระสมเด็จองค์นั้นๆนะท่านหลวงปู่โต๊ะก็จะขึ้นเลยนะคะนี่ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นรุ่นจัมโบ้2นะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ หรือท่านนะคะจะสนใจหมายเลข7นะคะ เป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะท่าน สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้ค่ะ ที่เบอร์ 089 192 7153 089 192 7153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะท่าน วันนี้นะคะหมายเลข1ค่ะ ขอเปิดด้วยนะท่านรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ค่ะ เนื้อผงกรุวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมกรุงเทพนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ ท่านได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้นะคะท่านพร้อมบัตรรับรองพระเครื่องเลยนะคะ และพระสมเด็จองค์นี้ของท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านรายการนี้นะคะ พร้อมหูห่วงค่ะด้านหลังท่านดูนะคะ นี่ค่ะเป็นพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมค่ะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะ ท่านมีเพียงแค่1รายการนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นะคะท่านนะคะ สามารถสแกน QR code ได้ค่ะท่าน เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระเต็มๆกันชัดๆค่ะ ท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะท่านให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักข้อความมาก่อนคนแรกนะคะหนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีท่านนี่ค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมค่ะองค์งามนะคะท่านฐานท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะมวลสารดั้งเดิมค่ะได้ไปท่านบูชาขึ้นคอได้สวยๆของท่านเลี่ยมใส่กรอบให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะด้านหลังค่ะองค์งามเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ของท่านมาดูใบรับรองบัตรรับรองกันนะคะท่านได้รับรางวัลนะคะขออนุญาตนะท่านขออนุญาตสแกนให้กับคุณท่านได้ชมพิจารณาไปพร้อมกันค่ะนี่ค่ะตรงบัตรนะคะท่านจะมี QR code นะคะท่านสามารถสแกนเข้าไปได้เลยนะคะ มีข้อมูลทุกองค์เลยนะคะท่านนี่ค่ะ อย่างหนูสแกนนะท่านพระสมเด็จนะคะท่านก็จะได้รับข้อมูลค่ะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เนื้อผงนะคะท่าน ก็จะขึ้นรูปภาพมาให้เลยนะท่านไม่พลาดนะคะวันนี้นะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะหมายเลข1วันนี้นะคะหากท่านใดสนใจศรัทธาพร้อมรับนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันของท่านที่ 1,250 บาทเท่านั้นค่ะ 1,250 บาทนะคะท่านมี QR code ท่านสแกนได้เลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะหมายเลข2วันนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะท่านรุ่นพิเศษแจกกรรมการนะคะเป็นเนื้อว่านทั้ง3องค์ค่ะท่านจะได้รับนะคะอยู่ในกล่องแดงเลยนะท่าน3องค์แบบนี้หากท่านใดศรัทธาพร้อมรับหลวงพ่อทวดนะคะท่าน นี่ค่ะท่านดูนะคะองค์นี้นะคะท่านเนื้อผงก็จะออกสีแดงนะคะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ หลวงพ่อทวด3องค์นี้นะคะท่านใดศรัทธาวันนี้ปล่อยแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะท่านขออนุญาตนะคะ ให้ท่านได้ชมกันชัดๆนะคะท่าน องค์สวยนะคะหน้าท่านยังเต็มนะคะเป็นเนื้อว่านค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานนะคะงดงามมากๆของท่าน3องค์นะคะ เก็บได้เก็บนะคะลูกศิษย์สายตรงหลวงพ่อทวดนะคะท่านไม่พลาดนะคะองค์งามมากๆค่ะหากันยากนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน หมายเลข2นะคะแบ่งปันนะคะที่700 บาทเท่านั้นค่ะท่านจะได้รับทั้งหมด3องค์3เนื้อเลยนะคะองค์นี้ก็จะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะท่านองค์นี้นะคะผิวนะคะท่านจะออกสีแดงนะคะงดงามมากๆค่ะ นะคะพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะวันนี้ท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3นะคะ หมายเลข3วันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งรายการนะคะท่านที่งดงามค่ะรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะเป็นรุ่นจัมโบ้2นะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะรายการนี้นะคะท่านต้องไม่พลาดนะคะงดงามมากๆค่ะ รายการนี้หากท่านใดศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่ 1,250 บาทเท่านั้นค่ะ 1,250 บาทนะคะ รายการนี้นะคะไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะ ให้ชมกันชัดๆนะคะท่าน เป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ องค์งามมากๆค่ะ นิ้วมือนะคะ10นิ้วท่านชัดค่ะ ท่านดูแขนดูขานะคะ พิมพ์สวยมากๆค่ะ ถ้ารับองค์พระไม่พอนะคะท่านได้เลี่ยมกรอบไปด้วยนะคะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยค่ะ ท่านใดสายเก็บหลวงปู่โต๊ะแนวท่านองค์นี้ต้องไม่พลาดนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสแกนให้กับท่านได้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านสแกน QR code จะขึ้นนะคะ ท่านสามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะท่านนี่ค่ะ QR code นะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลนะคะท่านงดงามมากๆเลยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ แล้วก็มีรูปองค์พระค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลข3แบ่งปันที่ 1,250 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,250 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4รายการนี้น้องท่านเป็นวังหน้านะคะ มหาสมบัติค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านเป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ ด้านหน้าจะเป็นพระกิ่งค่ะ องค์งามมากๆเลยน้องท่านนี่ค่ะ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านด้านหน้าจะเป็นพิมพ์พระกิ่งนะคะ หากท่านใดศรัทธาวันนี้ปล่อยแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะท่านหมายเลข4วันนี้นะคะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านเป็นพระสมเด็จวังหน้าค่ะ นี่ค่ะองค์นี้เป็นพระกิ่งปราบห่อนะคะท่านองค์งามมากๆเลยนะคะ ท่านดูค่ะด้านข้างหนาๆเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลข4แบ่งปันที่550 บาทค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะ เป็นวังหน้ามหาสมบัตินะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะท่านวังหน้านะคะ เนื้อเปียกทองค่ะ ท่านดูนะคะ ตรงเสียนงดงามมากๆค่ะ เนื้อเปียกทองเลยนะคะ นี่ค่ะ แบ่งปันนะคะ ท่านใดศรัทธาแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านหมายเลข5วันนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อเปียกทองท่านดูค่ะด้านข้างนะคะ พิมพ์หนาๆให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน เป็นร5นะคะ งดงามมากๆค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปิดให้ทันค่ะ แบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะคะ ท่านองค์นี้นะคะ ท่านสังเกตนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะท่าน งดงามมากๆนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านค่ะ ท่านดูนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ องค์ยาวเลยนะคะ ด้านหลังค่ะเขียนว่า ราบผลดีนะคะท่านราบผลดีมีสุขนะคะ วัดดวงพรนะคะเหมือนองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะท่านดูค่ะด้านหลังองค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะหากท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันค่ะท่านที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะให้ทันกันนะคะท่านวันนี้นะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะวันนี้นะคะหมายเลข7ท่านใดรอรายการนี้อยู่นะคะวันนี้ขออนุญาตปล่อยคู่เลยนะคะคู่นี้นะคะท่านเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะท่านเขี้ยวยาวๆเลยนะคะมาพร้อมนะท่านเป็นถักลวดแบบโบราณท่านใดนะคะศรัทธาสายเครื่องรางนะคะท่านยอดนิยมนะคะขึ้นชื่อคงกระพันชาตรีเลยนะท่านเดี๋ยวขออนุญาตนะคะวัดให้กับคุณท่านได้ชมกันเลยนะคะ ว่าความยาวเขี้ยวนะคะท่านเขี้ยวตัวนี้มีความยาวประมาณ4นิ้วเลยนะคะท่าน4นิ้วนะคะความยาววันนี้ค่ะขอปล่อยคู่นี้ท่านใดศรัทธานะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านขอปล่อยแบ่งปันคู่นี้ที่900 บาทเท่านั้นค่ะท่าน คู่นี้ที่900 บาทนะคะท่านดูนะคะถักลวดแบบโบราณมีแหน่ตรงนี้นะท่านเป็นแหน่นาคนะคะท่านดูค่ะ ดูงานนะท่านงดงามมากๆเลยนะคะมีรอยจานยันอักขระท่านเต็มค่ะ ท่านใดได้ไปถือว่าโชคดีมากๆของท่านปล่อยแบ่งปันให้คู่นี้เลยนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย สายคงกระพันชาตรีนะคะท่านรายการนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกด้านกันค่ะเขี้ยวยาวมากๆเลยนะคะยาวประมาณ4นิ้วค่ะรับคู่ไปเลยนะคะคู่นี้ที่900 บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านดูค่ะงดงามมากๆเลยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่าน900 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8นะคะท่านหมายเลข8รายการนี้นะคะเป็นพระกุรบบุรีนะคะ พระกุรบบุรีค่ะท่านดูนะคะเป็นเนื้อสำริดเงินเก่าค่ะถักลวดแบบโบราณนะคะท่านมาพร้อมลวดแบบโบราณสมัยโบราณนะคะท่านเนื้อเก่าเนื้องามเลยนะท่าน องค์เดิมๆค่ะเป็นพระกุรบบุรีนะคะ เป็นพระกุรบบุรีนะคะท่านหากท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันกับท่านที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทท่านดูนะคะหน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะจมูกดวงตาค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่9ค่ะหมายเลข9รายการนี้นะคะเป็นพระปุหนังเขาท่านเนื้อสำริดเงินถักลวดโบราณนะคะ ท่านดูเนื้อนะคะ มวลสารดั้งเดิมของท่าน นี่ค่ะเป็นพระกรุนะคะปรุหนังรายการนี้ท่านใดศรัทธาแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะรายการนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะเนื้อสำริดเงินนะคะท่านเป็นพระกุเก่านะคะ พระปูหนัง550 บาทค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10รายการนี้เป็นพระกิ่ง ปวเรศนะท่านเป็นพระกิ่งนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกระเช้าจับขอบเงินเก่านะท่านเป็นเลี่ยมกระเช้าเงินเก่าท่านดูนะคะเงินเต็มเลยนะคะพร้อมหูห่วงให้กับท่านค่ะเป็นพระกิ่งนะคะ องค์งามมากๆของท่านท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งปวเรศค่ะเก็บได้เก็บของท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะเป็นพระกิ่งหล่อ งดงามมากๆค่ะ550 บาทค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่21ค่ะหมายเลข21รายการนี้นะท่านเป็นท่ากระดานนะคะเนื้อสำริดเงินค่ะ เป็นองค์พระท่ากระดานนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมนะคะท่าน เป็นเลี่ยมเงินเก่าเลยนะคะด้านข้างค่ะเลี่ยมเต็มๆให้กับท่านเลยนะคะด้านหลังเลี่ยมปิดนะคะท่าน ขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่ากระดานรายการนี้ที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่12ค่ะหมายเลข12รายการนี้นะท่านเป็นพิมพ์พระสังกระจายนะคะองค์นี้งดงามมากๆเลยนะคะท่านนี่ค่ะท่านดูมวลสารนะคะ องค์เก่าองค์งามเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นพิมพ์พระสังกระจายนะคะมาพร้อมเลี่ยมกระเช้าเงินนะคะท่าน นี่ค่ะพิมพ์พระสังกระจายนะคะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะองค์นี้นะคะปอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่13ค่ะหมายเลข13รายการนี้เป็นองค์หล่อโบราณของหลวงพ่อเงินเต็มองค์นะคะท่านหลวงพ่อเงินเต็มองค์นะคะองค์นี้ค่ะ ท่านดูนะคะหน้าตาท่านชัดดวงตาจมูกนะคะท่านเลี่ยมกระเช้าเงินด้วยนะคะ นี่ค่ะใต้ฐานนะคะท่าน1องค์เท่านั้นนะคะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินเต็มองค์ค่ะขอปล่อยแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะวัดหนังค่ะคุณท่านเนื้อลงยานะคะเนื้อเงินลงยาสีแดงสีน้ำเงินนะคุณท่าน เหรียญงามมากๆเลยนะคะเป็นเนื้อเงินลงยาค่ะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมของท่านพร้อมหมู่ห่วงให้กับท่านเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันสีค่ะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะให้ทานกันค่ะที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่15ค่ะหมายเลข15วันนี้ของท่านเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะท่าน องค์นี้นะคะก็เป็นเนื้อลงยางดงามมากๆค่ะถ่ายจากกล้องสดเลยนะท่าน ไม่พลาดนะคะไม่รอช้านะคะเนื้อเงินลงยาค่ะ80 ปีกรมตำรวจนะคะท่านรายการนี้เนื้อเงินลงยาค่ะ เนี่ยค่ะได้รับพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่550 บาทค่ะ 550 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะท่านองค์นี้นะคะ ลงยานะคะท่านลงยาสีแดงนะคะเนื้อเงินลงยาสีแดงค่ะ เหรียญพ่อเกษมนะคะท่านรุ่นดีโชคดีนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังหนูนะคะวิสาบูชาไตรรักษ์นะคะท่านเป็นเหรียญปี32ค่ะชื่อรุ่นดีมงคลนะคะท่าน โชคดีหลวงพ่อเกษมแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17รายการนี้นะท่านเป็นลูกสะกดนะท่านหรือลูกอมนะคะ องค์นี้นะท่านไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะท่านเป็นลูกสะกดค่ะท่านดูนะคะตรงลูกสะกดตรงนี้นะท่านก็จะมีรอยจานยันอักขระท่านเต็มอยู่ในเลี่ยมนะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกนะท่านขอปล่อยแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18วันนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมค่ะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะท่านเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะท่านเนื้องามนะคะหน้าเหรียญท่านชัดค่ะ ท่านสามารถนำเหรียญไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะท่านใดศรัทธาปล่อยแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะท่าน เดี๋ยวขออนุญาตนำเหรียญออกมาให้กับคุณท่านได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะหมายเลข18วันนี้ค่ะ นี่ค่ะท่านองค์งามมากๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพบเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่านดูตรงห่วงนะคะจะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ สิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะท่านเป็นเหรียญราบผลภูนทวีค่ะ เหรียญนี้นะคะแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นนะคะท่าน550 บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยเหรียญวัตถุมงคลนะคะเป็นเหรียญคุกเข่าของหลวงพ่อแดงค่ะวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีนะคะเป็นเหรียญปี2517ค่ะท่านเนื้อทองแดงนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่าน เหรียญคุกเข่านะคะท่านเป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันนะคะวัด เขาบันไดอิฐนะท่านหน้าเหรียญท่านสวยมากๆค่ะเป็นเหรียญปี2517ค่ะแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ไม่พลาดน้องท่านองค์งามมากๆนะคะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะฉะนั้นวันนี้ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะไม่ควรปล่อยผ่านนะคะท่านใดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านใดนะคะสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ท่านสนใจหมายเลขไหนท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่าย รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะท่าน ท่านใดได้องค์ไหนไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยของท่าน ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะท่าน หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน พระบ้านรายการดีๆนะคะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ